ครับท่านผู้ชมรู้แล้วรวยด้วยกองทุนรวมวันนี้นะครับผมจะมาชี้เห็นว่าในกองทุนตราสารทุนนะครับหรือกองทุนหุ้นนั้น แม้ในหลาย ๆ กองทุนนั้นจะมีความเหมือนกันในส่วนของนโยบายว่าต้องนำเงินไปลงทุนในหุ้นไม่ต่ำกว่า65%ในแต่ละปีรอบบัญชี แต่ในกองทุนทั้ง100กว่ากองทุนที่มีในประเทศไทยให้คัดสรรกันเนี่ยนะครับย่อมมีความแตกต่างกันอยู่ครับหนึ่งครับท่านผู้ชมนั่นก็คือสไตล์การลงทุนในแต่ละกองครับเพราะว่าในแต่ละกองนั้นมีผู้จัดการกองทุนที่ไม่เหมือนกันคนละคนกันแน่นอนครับเพราะฉะนั้นสไตล์การลงทุนของผู้จัดการกองทุนนั้นๆย่อมแตกต่างกันครับว่าจะไปลงทุนในหุ้นตัวไหนแล้วจังหวะในการเข้าไปซื้อเข้าไปขายนั้นเมื่อไหร่ครับซึ่ง2ครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นความแตกต่างกันมาตั้งแต่แรกเลยก็คือว่าในส่วนของนโยบายว่ากองทุนนั้นๆจะนำเงินไปลงทุนในอุตสาหกรรมใดซึ่งบางกองอาจจะเลือกที่จะไปลงทุนในส่วนของธนาคารหรือสถาบันการเงินในขณะเดียวกันบางกองนั้นอาจจะเลือกที่จะไปลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวกับพื้นฐานปัจจัยในการพัฒนาประเทศนั่นแหละครับท่านผู้ชมคือข้อแตกต่างของกองทุนรวมในแต่ละกองที่เห็นได้ชัดครับอีกหนึ่งเรื่องครับเพราะกองทุนรวมในแต่ละกองนั้นมีข้อแตกต่างกันนะครับในการที่ไปลงทุนในหุ้นและจังหวะเวลาที่จะเข้าไปซื้อและขายเพราะฉะนั้นครับผลตอบแทนต้องแตกต่างกันแน่นอนครับอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากไว้ครับนั่นก็คือก่อนที่ท่านผู้ชมหรือผู้ลงทุนท่านใดนะครับจะเข้าไปซื้อกองทุนรวมนั้นๆโปรดตรวจสอบรายละเอียดให้ชัดเจนก่อนครับว่ากองทุนนั้นๆเหมาะสมกับท่านผู้ชมจริงหรือเปล่าสาระน่ารู้เกี่ยวกับกองทุนรวมยังมีอีกมากมายครับสามารถติดตามกันได้ในรู้แล้วรวยด้วยกองทุนรวมครับ